ที่หน่อยอยู่โรงพยาบาลยังรู้จัก
นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะถ่ายรูปคู่อะคะ
อ๋อ
ค่ะ แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ
ค่ะเนี่ยค่ะ
จะจะเคี่ยวกันเต็มที่ค่ะ
นี่คือสามีอร่อย
ได้ตีเลย
ไม่ไปเร็วมากรถไม่ติดเลย โยใส่ส้นสูง
อ้าวอ้าวอ้าว
พูดอย่างนี้มาเขาว่าไง
มาไม่มีใส่
อ๋อค่ะ
ไม่ขอขอ
ยืนคือ
โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะแฟนคลับโบ
แหมกับโบน่ารัก
เจอที่
ไปถ่ายไม่เป็น
เดี๋ยวต้องคงต้องเตรียมด
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากค่ะเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปออฟฟิศใช่ไหม
บ๊ายบายก็มีอะไรก็แนะนำน้องยังใหม่
ที่มาจากออสตินพาวเวอร์
เดี๋ยว
ไปแรกไม่ไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่ติ๊งสวัสดีค่ะบ๊ายบายแต้วเจอกันใหม่จ้า มาหาขอเข้าห้องน้ำได้ไหม
ได้
อยู่ที่เจบอม
เออกำลังจะบอกว่าตำรวจไม่จับ
อู้รูปที่สวยเด่น
แต่ผมใหม่อ๋อหน้ามา
เลยนะ
จริงเนี่ย
จวนแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ก้อยไปไหนมา
มันน้องน้องถ่ายยังมี
ใช่กับตอน
ผมเหมือน
จริงเหรอนี่เขา
คล้ายกัน
เขาเพิ่งตัดวันนี้เลยตอนแรกว่า ใช้ไม่ได้ต้องตัดผมแต่ว่าตัด
ผมหน้าหมี
ผมหน้าหมาแอมบอก
เล่แล้วผม
อันนี้ตัดเขาละครเปล่าวะ ใช่แต่จะออกนอกผมแอมบอกว่าจะไปตัด
เออพี่โบเขาจะไปตัดกันหมดแล้วนะ
รู้ด้วยนะบอกบอกพี่แม่แต่พี่โบจะไปพี่โบมีแถลงข่าวละครเรื่องใหม่อ๋อพี่โบช่วงนี้ดำมาเหรอ
จริงเหรอ
น้องรู้
รู้ด้วย
เมื่อกี้แอมถ่ายรูปคู่กับพี่ใหม่ด้วย
มีคนมีคนบอกว่าเนี่ยเนี่ยอยู่ทำไมเอ๊ะไปอดตายเพราะมีคนเห็นขนมเขาบอกเนี่ยดีแล้วมีขนมด้วยพี่วุฒิเลยพี่พี่พี่ลิฟอะไรเงี้ยส่งเสียงได้กันใหญ่
เฮ้ยพี่โบพี่ลิฟเล่นละครเรื่องเดียวพี่โบอะ
ไม่บอกว่าเนี่ยแบบเนี่ยแบบเมื่อกี้เมื่อกี้แบบเจอแฟนคลับโบข้างล่างเขาขอถ่ายรูปกับพี่ด้วยแหละอะไรเงี้ยบอกล้ออะไรบอกเนี่ยเขาถามว่าใช่พี่ใหม่ที่เล่นคู่กับพี่โบหรือเปล่าคะ
นี่แหละเตยบอกเองแหละเตยบอกเองแหละเนี่ยเตยบอก
เตย
นี่
โบน่ารัก
สุดฤทธิ์เลยอ่ะ
บอกว่าแฟนคลับน้องโบน่ารักน่ารักจริงเปล่า
ถ่ายรูปกับพี่เอ๋โบพี่เอ๋ของแอมเอง
เอามาไม่แต่แบบว่าเขา
แล้วโบบอกว่า
เตยไม่
แล้วโบบอกไม่เป็นไรหรอกแฟนคลับโบก็จะแบบ
มา ไม่ได้มีรถ
ข้างๆแบบใครที่แบบเล่นคู่กับโบอะไรอย่างเงี้ยก็พี่ใหม่ก็เดี๋ยวไปรับรูปตัวเองในเน็ตได้เลย
กี่โมงอ่ะ
ไปลงแล้ว
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
มีแต่คนบอกว่าเนี่ยแฟนคลับน่ารัก
เออโอเคโอเคบ๊ายบาย
ไม่แบ่งไม่แบ่งเครดิตเพื่อนเลยนะ
ความจริงเตยเป็นคนถามเตยเห็นแต่ไกลแล้วอ่ะ
แล้ว บอกพี่ใหม่ใช่ไหมคะและแอมนี่ขอเห็นแต่ไกลเลยเห็นแต่ไกลจำได้
ก็เจอพี่ตุ๊กกี้ป่ะ
ไม่ได้เจอส่วนตัวแต่เจอเห็นเขาบนเวทีเขาอยู่บนเวที
โอ้ย
กลับรอใคร นี่มีส่งส่งว่ามี
พี่โบขอเต็มตัวหน่อยนะ
มันมาแตะนะ
พี่โบมันเหม็นมากนะ
ก้อยมาถ่ายดิ
ก็เลยว่าจะแกล้ง
แกล้งอะไร
สวย
ดอกไม้ไปให้ ไม่เห็นค่ะ
เออต่อยค่ะต่อยดิ
อยู่ก็ถ่ายด้วย
แล้วหยิบของ พี่โบเก็บของก่อนแล้วดอกไม้เราต้องไปโพสในเฉลิมไทย ไม่ออก เบนลงข้างล่างเบน
พี่ก้อยไม่ลงมาเหรอ โอเค
เต๋อได้แต่ถ่ายรูปแล้วเรียนตลอดของเต๋อที่ปากตลอด
ไหนตัดผมไหนไม่เห็นแบบหน้ามา
เอาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนู้นแหละ
ไม่รู้นะ
กระเป๋าก็
ให้ว่าเนี่ยค่ะ
กระเป๋า โดนหมีแกล้งเลย โอ้วันเสาร์นี้ไนติ้งใช่ป่ะ
แต่เปลี่ยนเวลาทำไมไม่ไปมูลนิธิแล้วอ่ะ ก็มานี่ไง
ไปไปไปส่งน้องที่รถกัน
ขอลุงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเป็นไปได้ติดด้านเดียวนะเตยเตย
โอ้อันนี้เหรอ
ถ้าเป็นไปได้ติดด้านเดียวเขาไปเขาไปแขวนไม่ได้
ของบวยอ่ะ
ด้าน
ของบวยบอกบอกพี่ระวังแตก
พี่เอ
แต่สำลีเต็มเลย
Thank you very much
Thank you very much
หัวนะ
เขาจะให้พี่โบแก
แม่นมแล้ววันนี้แม่นมไม่ไปรับเด็ก
นี่ไง
เดี๋ยวไปค่ะ
มีหลายชุดไม่
น้องบอกว่าบทพี่โบเป็นยังไงบ้างแบบ
จ้าเนี่ยพี่โบ
เสื้อขาด
ไม่เป็นดีไซน์ที่รถแล้วเนี่ยจริงๆเป็นดีไซน์
ก็ใช่เนี่ยเป็นดีไซน์
แต่พระเอกของโบสูงมากนะ พี่ใหม่อ่ะ
แต่เมื่อกี้ดูถ่ายพอใส่ส้นสูงใส่แล้วดูไม่ไม่
จะเอามาคุยเอง
ใครไม่รู้
พี่เอ
โห
เดินหากันก็แต่ว่าในเรื่องสุดความจริง
เหรอ
แต่เขาต้องดูอีกที
อยู่ในทุ่งเหรอ ให้ให้เข้าแบบตัดขา
ไปละบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวก็กลับบ้าน
แล้วกลับเองเหรอ
กลับไงกลับเอง
กันดีๆนะ
ใช่ตึกตึก
กลับดี
รู้จะมาทำไมเนี่ย
ว่างไม่มีอะไรทำอ่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดถึงสิ
ไปไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย thank you ทุกคนบ๊ายบาย
มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ใกล้ๆโก้ลงไม่ได้
เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์
I love you
ระวังรถเขาไปเที่ยว
เออ
เที่ยวพี่โอ้
ไปเที่ยว
สวัสดี
ห่วงรถ
สู้ นะละครมันเหนื่อยมาก
ใช่แล้วมันนี้มันถ่ายไป on air ไปด้วยไงก็เลยยิ่ง
ดินดำนะอย่าไปดำดิน
โบ ระวังนะแซมบักเอาไปตลอดเลยตัวเองก็ยิ่งไวมากยุงได้กลิ่นโบไว
อาบ อาบยากันยุงเลยอะ อ้าวพี่แหม่มไปไหนมา
อุ้ยแม่มา
จริงเหรอ
ไปเปลี่ยนเสื้อมาปะเนี่ย
โอ้โห
ไม่เขาใส่มาตั้งแต่เช้าแล้ว
เอาเพิ่งมาถึงเหรอ เพิ่งมาถึง
เขาใส่เสื้อเห็นไหมใส่แล้ว
เขารู้ว่าพี่โบจะมา
เลิศ
เฮ้ยถ่ายรูปคู่ดีกว่ามีถ่ายให้หน่อย
เกือบไม่ทันแล้ว
เอาแนวนี้
เป็นไงบ้าง
ยังซูมอยู่ปะ
สนุก
เออเขาก็แต่งหน้าดีอะนะ
ไม่เออเออโอเค
อ่อน
รอของของผมต้องเป็นอะไรคือแบบต้องเปลี่ยนหลายชุดไง
ๆเหรอ
อืมก็ดูเปลี่ยน
เธอทำผมทรงไหนอะ
หลายทรงมีหลายทรง
น่ารักอ่ะดำจะมาสีขาวเหรอ
ตอนมามาแกะว่ะ
ไม่มีไม่มีเราเน้น
แต่
มาไหน
สวย
มองว่าสีดำนะ
เราเน้นสวย
ใช่ต้องสวยที่สุดในหมู่บ้า
ต้องสวยที่สุดในหมู่บ้านใช่
น
แล้วเวลาเขาปิดหรือเวลาทำอะไรเขาจะบอกว่าเนี่ยอย่าลืมต้องสวยที่สุดในหมู่บ้านโอเคไหม
สวยที่สุดในหมู่บ้าน
เลิศ
ใช่เป็นไงเดี๋ยวฮาได้ดู เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เออแบบยักคิ้วนะ เฮ้ยงั้นเราว่าไปนี้ไม่ได้นะตามไปหมู่บ้านนะไม่ได้แล้ว
สวยเสมอ ถ่ายที่ไหนอะสวย
สวยเกิน
จ้า
ถ่ายที่ไหนอะ
แต่เหนื่อยอะ
ยังไม่ทราบ location เลยค่ะ
เออแอมห้ามเข้าเพราะว่าโบต้องสวยที่สุดในหมู่บ้านใช่ไหม
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
เกิน
แอมห้ามเข้าแอมเข้าไม่ได้บ้านนั้นหมู่บ้านนั้นเข้าไม่ได้
เกินหน้าเกินตา
ไม่จะซื้ออะไร ตั้งใจนิดนึง
ไกลจากครู
ไป
ไปโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย
ไป บ๊ายบาย
บาย
ค่ะพี่โบ
มาสวัสดีค่ะรักนะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
จุ๊บจุ๊บ
ค่ะ
น่ามาน่ารัก
เดี๋ยวจะไปรอดูรูปในบ้านล้างได้ไหม
โบ
จ้า
เจ๊เดี๋ยวกลับ
พี่โบ
พี่โบ นี่ไปลงเร็วๆหน่อยสิ
โบมอบ
งง
โอ้มีทันใจเลยอุตส่าห์
โชคโบมอบโชค
ใจร้อน
นี้กลับบ้านไปรอนั่งดูไม่ได้ดู
โบมอบโชค
เดี๋ยว
ไอเตยแล้วลงข้ามงานด้วยนะ
โบ
ระวังนะคะจะมารถ
พอค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน
โอ้ บ๊ายบายค่ะ
เตยถ่ายตอนอยู่ในรถดิ
เอ้ยลืมแล้วเนี่ย
ก็พี่โบไม่เปิดประตูอ่ะ
เออกระจอก ใจร้ายจริงกับวันนี้ รายน้องบ่น
ลงอีกกระจกลงอีกกระจกลงอีก
ไม่ยอมเปิดไอเตยบอกใจร้ายจริงวันนี้
ให้ผมมาน่ารักอ่ะ
ผมทรงโบแต่ผมทรงโบ
แอมมันจะไปตัดอ่ะหน้าหมี
แต่
ส่งหมี บ๊ายบาย เตย